ถ้าคุณมีเพื่อนแบบแซนนะครับสิ่งที่คุณจะต้องเจอนั่นก็คืออดทนครับเพราะว่าด้วย character ของแซนเป็นคนที่เขาหาเลี้ยงชีพตัวเองมันทำให้เขาต้องอดทนในการกระทำสิ่งต่างๆเพื่อที่จะหาเลี้ยงชีพตัวเองครับมันทำให้คนรอบข้างเขาอาจจะต้องเจอกับความกดดันหรือความเครียดของตัวละครแซนไปด้วยไม่มีเวลาครับเพราะว่าแซนเป็นคนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำมาหาเงินเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองครับแล้วก็เป็นคนที่คุณต้องวิ่งเข้าหาครับต้องวิ่งเข้าหาเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างที่ผมบอกไปทุกอย่างมันลิงก์กันหมดเลยแซนเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าเขามักจะไปทำอาชีพต่างๆของเขาเพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาที่จะวิ่งเข้าหาคนดังนั้นคนที่อยากจะมาอยู่ในวงโคจรของเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนวิ่งเข้าหาเขาเองครับ มันคงไม่เกิดขึ้นบ่อยๆครับแต่ถ้ามีจริงๆก็คงจะเดินเข้าไปสะกิดนาย เฮ้ยนายอะไรอย่างงี้ปกติแบบ basic แบบเนิบๆแบบเรียบๆเลยครับ ถ้ามีคนที่จะเข้าหาแซนจะต้องพูดด้วยคำพูดแบบไหนเฮ้ยนายไปไหนต่อป่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยงเองก็คือถ้าถ้าบอกว่าเลี้ยงเนี่ยโอเคเฮ้ย เริ่มเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราฐานะทางการเงินยังไม่ค่อยดีน่าสนใจคลิกแรกไปต่อแล้วเดี๋ยวค่อยเรามาดูกันต่อว่า personal เขาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนรู้แบบนี้แล้วนะครับยังอยากเป็นเพื่อนกับแซนอยู่หรือเปล่าครับแต่ถ้าอยากรู้จักแซนมากกว่านี้นะครับไปติดตามชมซีรีส์เรื่อง Only Friends เพื่อนต้องห้ามด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้รู้จักแซนในมุมมองที่มันกว้างมากขึ้นครับยังไงฝากด้วยนะครับ กูไม่เอาคนอย่างมึงเป็นแฟนหรอก
งั้นเว้นให้กูเป็นพิเศษไม่ได้เหรอ?